สวัสดีครับ ฟาร์มหนูแผงทุ่งกุลา วันนี้จะมาอัปเดตหนูปลายหางขาว ให้ได้ชมกันเป็นหนูอายุ2 เดือน 2 เดือนครึ่งประมาณ2 เดือนครึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดู name plate ประวัติ หนูชุดนี้คร่าวๆ อันนี้คือ name plate คร่าวๆ เป็นบ่อขุนตัวผู้หางขาว พ่อสี่สายเลือดแม่ทุ่งกุลา คลอดเมื่อวันที่17 เดือน 11มีทั้งหมด6ตัว ชุดนี้ไม่ได้เปิดจำหน่ายครับเป็นชุดทดลอง ชุดสายพัฒนาของทางฟาร์ม เดี๋ยวผมจะ จับให้ดูกัน มา2 เดือนครึ่ง น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ6 ขีด เดี๋ยว ชั่งอีกตัว ไหนลองมา ดุจังเลย ครับปลายหางเขาก็จะขาว ตัวนี้ก็จะ ไม่ค่อยเยอะครับเป็นปลายหางขาว สีขนสวยมาก น้ำหนัก ตัวนี้6 ขีดกว่า ดูสีขนครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับหนูที่ไม่ใช่ปลายหางขาวนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งเป็นตัวผู้เหมือนกันอายุเท่ากันเลย อายุเท่ากันเลย ลงมาก่อน ให้เพื่อนขึ้นชั่งก่อน ชั่งน้ำหนักก่อน ดูครับสีขนเขา คล้ายกันเลย นะ เล่นเล่น แต่ปลายหางเขาปลายหางขาวรุ่นปลายหางขาวเขาจะสีขนออก เข้มกว่านิดนึง ครับ น้ำหนักตัวใกล้เคียงกันมาก มา ลงบอก ภาพนี้จะเห็นชัดครับตัวนี้จะเห็นชัด ปลายหางขาว เป็นสายพัฒนาของ ทางฟาร์ม สีขนสวยมากครับ ถ้าเป็นสายพันธุ์ธรรมดาก็จะ คล้ายกันมากนะครับ จะต่างกันแค่ ปลายหางแค่นั้นเอง ท่านใดสนใจ พ่อแม่พันธุ์ติดต่อสอบถาม ได้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด4ช่องทางก็คือ 1 จะติดต่อทาง Facebook ก็ได้ ฟาร์มหนูแผงทุ่งกุลาหรือจะเป็น เบอร์ Line ID 063-5422514 หรือจะเป็น ทาง YouTube ช่อง Phattara farm ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ชุดนี้เป็นสายพัฒนา ยังไม่ได้เปิดจำหน่าย อาจจะให้ดูชัดๆ ก็อีกไม่นานครับจะเปิดแบ่ง แต่ชุดนี้ขอเก็บพัฒนาสายพันธุ์ก่อน อายุ2 เดือนครึ่ง ครับผม คลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฟาร์มหนูแผงทุ่งกุลาครับผม ขอบคุณครับ